อยากดูสารคดีเต็มเรื่องแบบไม่มีโฆษณาคั่น โหลดแอป Doczilla เลย
Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีบนทุกอุปกรณ์ของคุณ มือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ ทีวี ดูสารคดีได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้ง iOS และ Android
Doczilla, know the unknown.
น่ากลัว และมีขนยุบยับ ทารันทูล่าไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ แต่ญาติของมันบางชนิดที่เป็นแมงมุมพเนจรแห่งบราซิล ซึ่งกัดก่อน แล้วค่อยถามทีหลัง ทารันทูล่าไม่ได้น่ากลัวเท่าใดนัก และมันก็ควรจะถูกมองเสียใหม่ บางทีอาจจะถึงเวลาแล้วที่จะเผยถึงความงดงามของเจ้าสัตว์ชนิดนี้เสียที บางทีอาจจะเป็นวิธีที่มันคืบ มันคลาน หรืออาจจะเป็นที่มันเข้ายึดครองที่ร้าง ที่ทำให้ดูน่ากลัว ในยีนส์ของเราอาจจะมีความกลัวแมงมุมฝังรากลึกอยู่ แต่แท้จริงแล้ว ถ้าคุณไม่ได้เป็นแมลงวัน ก็คงไม่ต้องกลัวให้มากไปหรอก แล้วทำไมไม่ลองก้าวเข้าไปในชีวิตของแมงมุมดูบ้าง ชีวิตส่วนตัวของมันน่าตื่นใจมากกว่าจะน่าเกลียดน่ากลัว ยกตัวอย่างเช่น วิธีที่พวกมันทอใยจากอวัยวะด้านหลังที่เรียกว่า spinnerets ไหมเหลวภายในต่อมแมงมุมจะเปลี่ยนเป็นเส้นใยเมื่อพ่นออกนอกร่างกาย พวกมันทอไหม แต่ใช่ว่าทั้งหมดจะสร้างให้เกิดเส้นใย แมงมุมพเนจรไม่ชอบยึดติดอยู่กับที่ใดที่หนึ่งนานๆ ต้องหลีกทางให้มันเยอะๆหน่อย เจ้าตัวนี้เป็นหนึ่งในสี่ชนิดที่อันตราย แต่นาฬิกาทรายสีแดงนี้เป็นสัญลักษณ์ของอีกชนิดหนึ่ง แมงมุมแม่ไม้ดำเพศเมีย มันค่อนข้างจะขี้อายและจะกัด ถ้าหากว่าจนมุมเท่านั้น แต่พิษของมันเมื่อเทียบกับงูหางกระดิ่งแบบหยดต่อหยดแล้วอันตรายกว่ามากทีเดียว ตามปกติแล้วสายตาของแมงมุมค่อนข้างจะแย่เอาการ แต่เจ้าแมงมุมกระโดดตัวนี้เป็นข้อยกเว้น ลองจ้องดูมันแล้วตาแปดคู่นั้นจะจ้องกลับมา มันใช้สายตาที่ดีเช่นนี้เพื่อการล่า แมงมุมเป็นสัตว์ในตระกูลอาแรคนิด ซึ่งรวมถึงแมงป่อง เห็บ และแมงมุมแสงอาทิตย์ไร้พิษตัวนี้ด้วย แมงมุมมีมากถึง สามหมื่นห้าพัน สายพันธุ์ แต่ที่น่าประทับใจและมีขนาดใหญ่ที่สุดพบอยู่ในจำพวกทารันทูล่า พวกมันจะคลานไปทั่วทะเลทรายและทุ่งหญ้าสวรรณา แต่จะชอบป่าฝนที่ร้อนชื้นในเขตร้อนมากกว่า โดยอาศัยอยู่ใต้ดินและบนต้นไม้ ทารันทูล่ามีสีและขนาดแตกต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือขนซึ่งมีอยู่เต็มร่างกายเลยทีเดียว ร่างกายของมันจะแยกออกเป็นสองส่วน ช่วงท้องอยู่ด้านหลังและลำตัวบนอยู่ด้านหน้า แต่สีของมันจะหลากหลายมาก สีเขียวมรกตตัวนี้มีประกายแวววาว สีชมพูตกแต่งร่างกายช่วงล่างของแมงมุมชิเลียน และเจ้าแมงมุมบราซิเลียนสีชมพูมีขาที่น่าดูมากทีเดียว โดยเฉลี่ยแล้วทารันทูล่ามีขายาวประมาณห้านิ้ว แน่นอนว่ามีข้อยกเว้นมากกว่านั้น ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้ต่างหาก เจ้าแมงมุมกินนกโกไลแอดมันมีขนาดเท่ากับจานข้าว แมงมุมชนิดนี้ช่วยเติมเชื้อไฟให้กับตำนานปรัมปราที่มีอยู่ว่าพวกมันชอบกินนก ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า จิตรกรชาวเยอรมันมาเรียซิบิล่าเมเรียนได้วาดภาพของแมงมุมกำลังพิชิตนกฮัมมิงเบิร์ดในระหว่างที่เดินทางไปยังซูรินาม ภาพนี้ออกเผยแพร่ไปทั่วโลกและทำให้ทารันทูล่ามีชื่อเล่นว่าแมงมุมนก อันที่จริงมีอยู่เพียงไม่กี่ชนิดที่กินนกและแทบไม่ปรากฏว่ามีการล่านกเกิดขึ้น แต่บางทีนกก็อาจจะถูกรบกวนขณะที่กกไข่หรือทำรัง แต่ส่วนใหญ่นกฮัมมิงเบิร์ดไม่จำเป็นต้องกลัวทารันทูล่ามากนัก ด้วยปีกที่กระพือถึง แปดสิบ ครั้งต่อวินาที พวกมันคล่องแคล่วและสามารถไล่จิกแมงมุมที่มาบุกรุกได้อย่างสบาย แต่ในกรณีที่รังไม่มีการคุ้มกัน เรื่องราวก็จะแตกต่างออกไป เมื่อพ่อแม่นกมัวแต่ออกไปหาอาหาร รังก็จะถูกทิ้งไว้เบื้องหลังโดยไม่มีการป้องกัน ทารันทูล่าต้นไม้ที่มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ เป็นนักปีนป่ายชั้นเยี่ยม และสามารถหาอาหารได้ทั้งบนลำต้นและรากไม้ ลูกนกที่ยังบินไม่ได้เสี่ยงต่อการตกเป็นเหยื่อของจอมฉวยโอกาสจำนวนมาก รวมถึงเจ้าแมงมุมเท้าแดงอีควาดอเรียนด้วย พวกมันอาจจะสะดุดเข้ากับรังนกในระหว่างการอพยพ มันรู้สึกได้ผ่านประสาทสัมผัสว่ามันอยู่ใกล้กับสิ่งที่กินได้ ช่างเป็นชะตากรรมที่แสนโหดร้าย แต่ระบบนิเวศตามธรรมชาติถูกกำหนดด้วยกฎเกณฑ์แห่งความอยู่รอดอันแสนทารุณ นักล่าอื่นๆก็อาจจะทำแบบเดียวกันนี้ ความสูญเสียของพ่อแม่นกได้รับการชดเชยด้วยการวางไข่เพิ่มอีกหลายฟอง ถึงแม้จะลือกันว่าทารันทูล่าเอาชนะสัตว์ที่ว่องไวได้ แต่สายตาของมันกลับไม่ดีเท่าไหร่นัก แม้จะมีดวงตาหลายคู่ พวกมันก็ยังมองภาพรอบตัวได้แค่มัวมัวแยกได้ระหว่างแสงจ้ากับความมืดเท่านั้น ดังนั้นพวกมันจึงต้องอาศัยประสาทสัมผัสที่เยี่ยมยอดเพียงอย่างเดียว ชั้นขนหนาบนร่างกายทำหน้าที่เหมือนอวัยวะสัมผัสขนาดยักษ์ ช่วยให้พวกมันตรวจหาเบาะแสจากโลกรอบตัวได้ บ้างมีขนมากกว่าตัวอื่นๆ ขนหยิกย้อยของแมงมุมฮอนดูรันดูเหมือนกับเพิ่งถูกเป่าแห้งมาหมาดๆ สำหรับหลายสายพันธุ์ในอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ ขนที่ช่วงท้องช่วยเป็นเครื่องป้องกันตัวอย่างมีประสิทธิภาพ เช่นเดียวกับเม่น ทารันทูล่ามีขนที่มันยังไม่ลังเลเลยที่จะสลัดออกไป แม้ว่าจะระคายเคืองแค่เล็กน้อยเท่านั้น แต่เมื่อเส้นขนเหล่านี้ทิ่มแทงลงไปบนร่างของศัตรู ก็จะทำให้เกิดอาการแสบคันอย่างดึงพิษออกมาจากต่อมที่อยู่ใกล้ๆ พิษจะทำให้เหยื่อเป็นอัมพาตก่อนที่จะลงมือฆ่า เป็นที่ทราบกันทั่วไปยังไม่มีมนุษย์คนไหนที่ตายเพราะถูกทารันทูล่ากัด แม้ว่าการนำเสนอข่าวในด้านลบหลายครั้ง ตลอดช่วงศตวรรษที่ผ่านมาจะสร้างภาพให้แมงมุมชนิดนี้กลายเป็นฆาตกร นักสะสมในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด และ สิบเก้า ส่วนใหญ่จะคาดคะเนปริมาณของพิษร้ายจากขนาดของแมงมุม อันที่จริงการกัดของทารันทูล่านั้นเป็นอันตรายและทำให้เจ็บปวดได้เท่ากับผึ้งต่อยเท่านั้น แต่ข่าวลือในทางผิดๆก็มีประโยชน์อยู่บ้าง มันทำให้นักวิทยาศาสตร์พยายามแสวงหาข้อมูลและสายพันธุ์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น มันเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่อง นับถึงวันนี้มีทารันทูล่าที่รู้จักมากถึง แปดร้อย สายพันธุ์ทีเดียว แต่สันนิษฐานกันว่าน่าจะมีมากกว่านี้ ส่วนใหญ่จะซ่อนเร้นอยู่ในมุมลึกลับของป่าในเขตร้อน ซึ่งยังมีสัตว์อีกหลายชนิดที่รอการค้นพบ หลายครั้งหลายคราที่เราสะดุดเข้ากับแมงมุมที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน เช่นแมงมุมแม่ไม้ดำสายรุ้งตัวนี้ มันถูกค้นพบในอาร์เจนตินาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แต่พิษร้ายของมันยังไม่เป็นที่รู้จักกันมากนัก อย่างไรก็ตาม คาดกันว่าแรงกัดของมันอาจจะเป็นภัยต่อชีวิตมนุษย์ได้ บางครั้งบางคราว พื้นที่ในธรรมชาติก็เปิดกว้าง ทำให้เราได้มีโอกาสเห็นสิ่งแปลกใหม่ อแรคนิกตัวนี้ถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มันประหลาดเสียจนนักวิจัยไม่สามารถจัดมันลงกลุ่มไหนได้เลย บางส่วนของร่างกายบ่งชี้ว่าเป็นแมงมุมนักล่า แต่ลักษณะอื่นๆกลับไม่ใช่ เรายังคงมืดมนกับวิถีชีวิตของมัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อีกสายพันธุ์หนึ่งถูกเพิ่มเข้าไปให้กับชนิดของแมงมุมพเนจรในอเมริกาใต้ ด้วยวงขาที่กว้าง ห้า นิ้ว สายพันธุ์ใหม่นี้มีขนาดธรรมดา แมงมุมพเนจรเป็นนักล่าในตอนกลางคืนที่ชอบซ่อนตัวในที่มืด พวกมันมีพิษร้ายและดุมาก เจ้าตัวนี้ไม่พอใจที่ถูกพบ มันส่งสัญญาณชัดว่าให้ถอยกลับไป ป่าฝนในอเมริกาใต้เปรียบได้ดั่งน้ำพุแห่งชีวิตของแมงมุมทุกชนิด โดยเฉพาะทารันทูล่า ทุกๆปีนักวิทยาศาสตร์จะเดินทางมายังส่วนนี้ของโลกเพื่อบันทึกสายพันธุ์ใหม่ ไม่มีใครรู้ว่ามีทารันทูล่ากี่ชนิดอยู่ที่นี่ มีการบันทึกไว้ถึง แปดร้อย สายพันธุ์ แต่นักวิจัยคิดว่าน่าจะมีมากกว่านี้สองเท่า สัตว์ที่ขลาดอายและรักความสงบเช่นนี้ดูจะพยายามหลีกเลี่ยงแสงไฟ ในป่าฝน ทารันทูล่าจะถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคร่าวๆ คือพวกที่อยู่บนพื้นดินและพวกนักปีนต้นไม้ พวกที่อยู่บนพื้นดินอาศัยอยู่อย่างสงบในโพรง ร่องหิน และท่อนซุง เมื่อทารันทูล่าได้พบบ้านที่เหมาะสม มันจะชักใยจนทั่ว แต่ใยเหล่านี้ไม่ได้มีไว้ดักเหยื่อ แต่จะสั่นระรัวเหมือนกระดิ่ง มันจะดักจับและขยายเสียงฝีเท้าของแมลงที่อยู่ใกล้ๆ แรงสะเทือนเหล่านั้นจะช่วยเตือนแมงมุมว่าอาหารมาใกล้ๆแล้ว แมงมุมชักใยได้หลายชนิดแล้วแต่วัตถุประสงค์ใยที่มีลักษณะหนาแน่นอาจจะมีความแข็งแรงยิ่งกว่าเส้นลวดโลหะที่มีความกว้างเท่ากัน หรือการเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมีอีกเล็กน้อยก็จะทำให้ใยนั้นยืดหยุ่นมากยิ่งกว่าวัสดุสังเคราะห์ทุกชนิด ชีวิตบนโลกที่ยืนยาวมาถึง สามร้อยห้าสิบ ล้านปีทำให้ความหลากหลายนั้นไม่สิ้นสุด แม้แต่วันนี้สายพันธุ์ใหม่ที่เพิ่งค้นพบก็ทำให้เราตื่นใจด้วยรูปแบบและสีสันของพวกมัน ไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนทารันทูล่าก็ล้วนแต่เป็นนักทำความสะอาดร่างกายตัวยงเท้าและขาจะได้รับการทำความสะอาดอยู่เสมอ มันเป็นวิธีป้องกันตัวจากเชื้อราและแบคทีเรีย หรือเชื้อโรคร้ายในป่าฝนที่ร้อนชื้นเช่นนี้ ทารันทูล่าเสือตัวนี้อาศัยอยู่บนต้นไม้ มันเป็นผู้เชี่ยวชาญในการปีนป่าย ขนขนาดเล็กนับร้อยเส้นที่เท้าช่วยยึดเกาะเปลือกไม้ได้อย่างเหนียวแน่น ยอดไม้ในป่าฝนที่สูงเช่นนี้ยังคงเป็นถิ่นที่อยู่ที่ยังไม่ได้รับการสำรวจเสียเป็นส่วนใหญ่ ทารันทูราที่อาศัยอยู่ที่นี่จะมีรูปร่างผอมกว่าเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าและมีหนังหนามากกว่าพวกที่อยู่บนพื้นดิน ยอดไม้ที่สูงกว่า สามสิบ เมตรจากพื้นดินจึงเผยให้เห็นเพียงเศษเสี้ยวของชีวิตเท่านั้น มันจะต้องมีสายตาที่แหลมคมอย่างมากจึงจะแยกแยะได้ระหว่างเงาที่ไร้ชีวิตหรือว่าเป็นอย่างอื่น แมงมุมเวเนซุเอลันลายแดงตัวนี้อาศัยอยู่ในใบไม้ มันเป็นหนึ่งในจำนวนทารันทูล่าขนาดเล็กร่างกายยาวแค่หนึ่งนิ้วเท่านั้น แมงมุมเพศผู้มีร่างกายผอมบางแคระแกร็นและมีขนาดเล็กกว่าเพศเมีย ที่ปลายขาคู่หน้าของเพศผู้จะมีอวัยวะโป่งสองอันที่มีตะขอติดอยู่ อวัยวะเหล่านี้ดูดซับน้ำเชื้อซึ่งแมงมุมได้ทิ้งไว้บนใยไหมก่อนหน้านี้ เมื่อแมงมุมเพศผู้พบกับเพศเมียมันจะไล่คู่ครองในอนาคตอย่างรวดเร็วในแบบเดียวกับเจ้าเพรูเวียนเท้าแดงตัวนี้ มันใช้ขาหน้าเพื่อยึดเขี้ยวไว้แล้วผลักให้พ้นทาง จากนั้นก็ใช้สัญญาณสัมผัสทำให้แมงมุมเพศเมียยกช่วงท้องขึ้น เพศผู้จะฉีดน้ำเชื้อใส่เพศเมียด้วยตะขอ มันจะเกี่ยวไว้ที่ช่องเล็กที่กลางลำตัวของเพศเมีย จากนั้นก็ปล่อยน้ำเชื้อเข้าไป เป็นการผสมพันธุ์แบบทางอ้อม กระบวนการผสมพันธุ์อาจกินเวลาเพียงไม่กี่วินาที หรือหลายนาที จากนั้นเจ้าแมงมุมเพศผู้ก็จะต้องรีบถอยออกไป มิฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นอาหารมื้อหน้า ทารันทูล่าปีนต้นไม้คล่องแคล่วกว่าญาติบนพื้นดินของมันมาก บ้างก็เป็นนักกายกรรมกลางอากาศตัวจริง และยังเป็นนักว่ายน้ำที่แข็งแรงอีกด้วย แต่ไม่ว่าพวกมันจะอยู่บนที่สูงหรือที่ต่ำ ทารันทูล่าส่วนใหญ่ก็ชอบชีวิตกลางคืน มันเป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการออกล่า ที่นี่ในป่าฝน สัตว์อื่นๆก็ใช้ชีวิตในช่วงเวลาแปลกๆเช่นกัน ดังนั้นเส้นทางของพวกมันจึงมาคาบเกี่ยวกันเข้าในบางครั้ง ถึงเวลาที่เจ้าแมลงสาบยักษ์จะออกจากบ้านไปหากินแล้ว หรือบางทีก็อาจจะกลับกันก็ได้ ทารันทูล่าเป็นนักฉวยโอกาส มันจะดักรอให้เหยื่อ ซึ่งปกติก็คือแมลง คืบคลานผ่านมาอย่างใจเย็น แต่สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังขนาดเล็กเช่น กิ้งก่าอโนลิสตัวนี้จะต้องคอยเฝ้าระมัดระวังด้วยเช่นกัน ทารันทูล่าที่หิวโหยจะสังเกตแม้แรงสั่นสะเทือนเพียงเล็กน้อยบนพื้นดิน แรงสะเทือนแม้แผ่วเบาก็เป็นสัญญาณว่าอาหารใกล้เข้ามาแล้ว ขากรรไกรของแมงมุมดำโคลัมเบียนเจาะทะลวงแล้วฉีดพิษที่ออกฤทธิ์อย่างรวดเร็ว ทารันทูล่าอาศัยอยู่ได้ด้วยอาหารเหลว พวกมันจะต้องย่อยอาหารเสียก่อนที่จะกิน หลังจากกัดแล้ว มันจะฉีดพิษเข้าไปในร่างของเหยื่อ ซึ่งจะเข้าไปย่อยสลายเนื้อเยื่อ เปลี่ยนให้กลายเป็นเหมือนซุป จากนั้นปากของทารันทูล่าก็จะทำหน้าที่เป็นหลอด ดูดกินอาหารที่ย่อยไว้แล้วล่วงหน้า ภายใต้ความมืดมิด นักล่าที่อันตรายอีกชนิดหนึ่งออกท่องไปในป่าฝน เจ้าตัวนี้มีทัศนคติที่ร้ายกาจพอๆกับพิษของมันเลยทีเดียว งูเฟอร์เดแลนซ์เป็นงูที่มีพิษร้ายแรงที่สุดชนิดหนึ่งของอเมริกาใต้ เป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อจะรู้สึกได้ถึงแรงสะเทือน แม้แต่งูเฟอร์เดแลนซ์ที่อันตรายก็ยังต้องคอยระวังตัวในการประลองที่อาจจะหมายถึงชีวิต เมื่อเวลาล่วงผ่านไป ทารันทูล่าก็ยิ่งออกมาเคลื่อนไหวกันมากขึ้นเรื่อยๆหลายนาทีเพื่อให้สารอัมพาตแสดงผลอย่างเต็มที่ แต่ผลแพ้ชนะก็ออกมาแล้วทารันทูล่ามีการย่อยอาหารที่ช้า เจ้าตัวนี้ไม่ต้องกินอะไรอีกเลยหลายเดือน เมื่อกลางคืนผ่านพ้นและแสงตะวันล่าถอยกลับไปยังที่ซ่อนตัว แต่พวกมันก็ต้องการน้ำบ้างเพื่อการเคลื่อนไหว ด้วยการใช้แรงดันไฮดรอลิก พวกมันจะดันของเหลวไปที่ขาเพื่อยืดขาออก สายพันธุ์นี้ชื่อว่า Ecuadorian Blue Femur ถูกพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นับจากนั้นมาก็แทบจะไม่ได้พบเห็นอีกเลย และชีวิตของมันก็เป็นที่รู้จักเพียงน้อยนิดเท่านั้น ทว่าเช่นเดียวกับทารันทูล่าอ่อนวัยทั่วไป มันจะต้องผ่านขั้นตอนที่เรียกว่าการลอกคราบ ดังนั้นมันจึงล่าถอยกลับไปยังรังที่มีการป้องกันอย่างหนาแน่น ทารันทูล่าเกือบทุกชนิดจะพลิกหงายตัวเวลาลอกคราบ แมงมุมไม่มีโครงกระดูกภายใน ดังนั้นพวกมันจึงเติบโตได้ด้วยการลอกคราบชั้นนอก หรือโครงกระดูกด้านนอกออกเท่านั้นเลือดจะถูกสูบผ่านเข้าไปตามช่องว่างในร่างกาย จนกระทั่งผิวเก่าเริ่มแยกจากกัน การลอกคราบจะใช้เวลานาน สองถึงสิบสอง ชั่วโมง มันเป็นช่วงเวลาที่ทารันทูล่ามีความเสี่ยงสูงสุด มันไม่สามารถไปที่ไหนได้ หรือแม้แต่ป้องกันตัว จนกว่าขั้นตอนจะเสร็จสมบูรณ์ ในช่วงที่อ่อนวัย ทารันทูล่าจะลอกคราบราว สี่ ครั้งต่อปี และเมื่อเริ่มอายุมากขึ้นและตัวใหญ่ขึ้น มันจะลอกคราบโดยเฉลี่ยแล้วปีละครั้ง ในที่สุดทุกส่วนของร่างกายก็จะเป็นอิสระ และแมงมุมจะทดลองผิวใหม่ แต่มันก็ยังอยู่ในช่วงเปราะบาง แม้กระทั่งเขี้ยวก็ยังอ่อนนิ่ม ผิวนั้นละเอียดเสียจนง่ายต่อการแยกตัว และอาจทำให้แมงมุมเลือดออกจนตาย ต้องใช้เวลาหลายวันกว่าเปลือกนอกจะแข็ง การลอกคราบยังช่วยทำให้ขาที่ขาดหายไปงอกกลับมาใหม่ได้อีกด้วย หลังจากความพยายามอย่างหนักหน่วง แมงมุมก็จะอ่อนแรงและสูญเสียน้ำ มันหยุดกินอาหารก่อนลอกคราบ และต้องรอไปอีกสองวันหรือกว่านั้นก่อนที่จะกินได้อีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่หลงเหลืออยู่มีแค่เปลือกเก่าเท่านั้น ตะขาบยักษ์เขตร้อนแบ่งปันอาณาเขตร่วมกับทารันทูรา เจ้าสัตว์ขนาดสิบนิ้วตัวนี้ก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น แม้ว่าจะมีพละกำลังแข็งแรง มันก็เป็นพวกชอบเดิน และจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการหากินบนพื้นดิน ตะขาบเป็นหนึ่งในสัตว์บกที่เก่าแก่ที่สุดบนโลก เจ้าสัตว์ดึกดำบรรพ์เหล่านี้มีต้นกำเนิดมานานถึง สี่ร้อย ล้านปี และบางชนิดก็มีพิษร้ายแรง เช่นเดียวกับทารันทูล่า ตะขาบตัวนี้ก็คือนักล่าเช่นกัน และแม้แต่ทารันทูล่าเองก็ยังไม่ปลอดจากอันตราย รวดเร็วปานสายฟ้าแลบ และพละกำลังที่แข็งแกร่ง ตะขาบโจมตีแมงมุมอย่างดุร้าย และฝังเขี้ยวของมันจมลึกลงในร่าง เช่นเดียวกับทารันทูล่าที่มันฆ่าไป ตะขาบมีเขี้ยวงงที่กลวงสองอันสำหรับฉีดพิษให้เหยื่อเป็นอัมพาต ตะขาบเป็นนักกินที่ตะกระตะกราม เมื่อกินเสร็จแล้วจะเหลือซากเพียงนิดเดียวเท่านั้น มนุษย์และทารันทูล่าไม่มาเผชิญหน้ากันบ่อยนัก ข้อยกเว้นหนึ่งอาจเกิดขึ้นในป่าฝน ซึ่งถูกเปลี่ยนให้เป็นไร่เกษตรกรรมไปแล้ว
อยากดูสารคดีเต็มเรื่องแบบไม่มีโฆษณาคั่น โหลดแอป Doczilla เลย
Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีบนทุกอุปกรณ์ของคุณ